สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายกันในช่วงบรรยากาศวัน นี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัสทั้งวัน
พฤหัส
คุณหลัดทั้งวันเลย
วันนี้พาลุงชายมาลุยปลาไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> วันนี้บรรยากาศบ่เป็นใจครับบรรยากาศไม่เป็นใจเพราะว่าอากาศมันบอกไม่ถูกอะน้ำมันลดด้วยไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า <laughs> สงสัยลุงชายจะกินแห้วแล้วนะวันนี้ เพิ่งมาถึงครับผมก็สูตรเดิมครับวันนี้เรานำเหยื่อปลาถุยมา ลุงชายเป็นไงมั่งปีใหม่ไปเที่ยวไหนมา
ปีใหม่ไปกาฬสินธุ์ครับ
ไปกาฬสินธุ์ได้ข่าวว่ามอบเงินให้แม่ 30,000 เลย
โอ้
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงลุงชายเนี่ย
ลงมาขอ300,000
ตอนกลับนี้ขายบัวมาตัว <laughs> เป็นลูกที่ดีมากนะครับ เดี๋ยว ผมถามหน่อยพ่อกับลูกนี้เท่ากันเลยใช่ไหมอายุห่างกันคนละกี่ขวบเอ้ยกี่ปี
เพื่อก็พอๆกันเนี่ย
<laughs> พอๆกันเลย แต่นับถือเป็นพ่อเฉยๆ <laughs> โอ้ยนึกว่ารุ่นเดียวกัน <laughs> แม่ก็ นี่แหละครับบรรยากาศวันนี้เราลงเบ็ดทั้งหมดลุงแกลงมาเยอะเลยฝั่งนู้น4นะแล้วก็มาฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6ลง6เลยครับ แล้วก็มีพี่เข้ามาตกกิ้งหลิวด้วยนะครับฝั่งนู้นก็จะมีอีกหนึ่งทีม ตอนนี้ กอใหญ่มันวนเวียนอยู่แถวนี้ครับเพื่อนๆนู่นนะลอยเต็มเลยฮะ เดี๋ยวสักพักคงจะถึงเวลาปลากินนะครับตอนนี้เพิ่งจะ9 โมง ปลาจะเริ่มกินจะจัดช่วง4 โมงถ้า10 โมงแล้วยังเงียบอยู่เพราะตัวใครตัวมันนะครับเพื่อนๆ <laughs> ลุงชายแห้วแน่เลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะได้ปลาไหมวันนี้ เอากี่โลดีลุงชาย
นี่กะสัก5 โล
5 โลปลาหรือเหยื่อ
ปลา
<laughs> โอเค
เดี๋ยวมาเป็นถังครับ
ปลานะโอ้เหยื่อมาเป็นถังเลยไหนถังแค่นี้ โอ้โหเอาเหยื่อมาแค่นี้จะเอาปลา5 โล <laughs> โอ้โหนี่ครับ
ผสมเองเลยได้ไหม
ผสมเองกับมือด้วย ครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันครับเพื่อนๆจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้
โอ้ย ยังใส่ โอ้ไหนๆก็เรามาต้องใส่หน่อยใช่ไหม โอ้ยลุงชายเลย วันนี้ลุงชายมาแบบ
เอาฮาใช่ไหมเนี่ยลุงชาย
โก๊ะแบบฮาเว้ยวันเนี้ย เอาขึ้นนี้ลุงชายเธอใจเท่าฝ่ามือแม่ขึ้นเนี่ย
เอาขึ้นมาโชว์พี่น้องกัน
โอ้โห
แต้มแรกครับพี่น้องนี่ครับปลาเริ่มมา
มาแล้วแต้มแรกแต้มแรกมาแล้ว
10 โมงเช้า 10 โมงพอดี
แต่ตัวสวยมากเลยกำลังสวยเลย
ปลาเริ่มหิวข้าวแล้วครับ
โอเค
หมดเลย ลุงเบลไป
เออ ที่ตักด้วย ใหญ่ไหมโอ้ไซส์ โอ้แต้มที่สามแล้วแต้มที่สามแล้วโอ้โหพอดีพอดีเลย
โอ้ ว้ายหลุดพอดี ดีนะดีนะ
เออ
หลุดพอดีครับ
เดี๋ยวไปโชว์หน่อยลูกชาย
โอ
ป้าด น
ว้าว
ี่
ดีนะหลุดพอดีเลย
โอ้หมานมันลุงชายมาด้วยหมานเว้ย
อ่ะไป ทำเหยื่อให้หน่อยโอ้ปลาติดตั้งโดนแล้วลุงชายไปเลยเบิ้งครับพี่น้องคุณนะ <laughs> โอ้เบิ้ง ใหญ่กว่าหนาลุงชายอีกไหม <laughs> ปลาดึงเบ็ดไม่รู้เรื่องเลยครับเพื่อนๆลุงชายเรานั่งเฝ้าอย่างเดียวเลย <laughs> มาแบบเงียบๆครับมาแล้วครับปลาเริ่มมาแล้วครับ แต้มที่สอง สงเสียดายแต้มนี้ครับเพื่อนๆมันกินแล้วมันดึงเข้าต่อเอาออกบ่ได้ครับ มิดอิ่มสิมเลยไหม ปลดยากปะ ปื๊ดว่าไม่น้อยเลย ดูนะ เต็มฝ่ามือลุงชายเลย ออกไหม <laughs> เข้าลึกเลย
มันเข้าท้อง
โอ้ นี่เป็นยังไง โอ้ใหญ่กว่าหน้าลุงชายอีกนะเนี่ยไป ลงกระชังไปแล้วลุงชายงัดปลาแล้ว <laughs> แดดมาปลาเริ่มมาเดี๋ยวแป๊บนะหมุนขึ้นมา ค่อยๆหมุนหมุนมา หมุนมาเรื่อยๆหลอดบอลลุงชายหมุนสิ
มาอยู่
มาอยู่เอาหมุนเลย มันปลาหรืออะไร
แล้วมันจุก
เดี๋ยวหมุนขึ้นมา โอ้เบิ่งตื่นเต้นแหละลุงชายเจอปลาใหญ่ครับพี่น้องปูนะ งัด เบ็ดอิงติ้งติ้งเลยครับปูนะอู้ดินบัวบัวแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
จ้างแล้ว
เอาอยู่ไหมเนี่ย
เห็นจ้างแล้วเห็นจ้างแล้ว
ปลาหรือช้างเนี่ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าปลาดูดฝุ่น <laughs> โอ้ยลงชาย ปลาอะไรเนี่ย โอ้ยขยะโอ้ย สวัสดีครับ โอ้ย เสียดายเมมเด้เห็นก้างมาแล้วว่าสันว่า โอ้ยสวัสดีครับ <laughs> โอ้ย
ยังดี
โอ้ยปลาอะไรเนี่ยกางเกงยีนโอ้ย วันนี้นางเอกมาถึงแล้วสวัสดีน้องกันตนา
คนสวย
คนสวย สวยนี่หมายถึงมาสายนะครับไม่ใช่ว่าสวยนะฮะ สวยภาษาอีสานแม่นบอลุงไส้
จะแม่นตัว
ขาดแล้วมั้ง มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว วิ่งกันหัวที่หัวตั้มเลย มาเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวลุงถือกล้องกัน
น่าจะเป็นตัวใหญ่ด้วยดึงเข้าฝาไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง ไฟ โอ้ใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่พูดถึงอะ ดูดิมันดึงเข้าไปเลยอะ หลุดแน่นอนเลย อยู่ให้เปล่าเนาะ ดูมันเล่าจากนู่นเลยวืดเข้ามาเลย
น่าจะปลาสวาย
อะไรไม่รู้อะ
ไม่สวายก็ยี่สก
โอ้ย
โอ้เรียบร้อย
ถ้าเข้าอย่างนี้ก็จบเลยอะ โอ้ยไปแล้วทำอีกแค่ จัดเลย
สิ้นหวัง
น่าจะตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ดึงทีเดียววื้อเข้ามาเลย
ขาดแล้ว
นะ
ขาดเลย
โอ้ยเสียดายเสียดาย
เบ็ดขาดเลย
ไปสอง
ลุงลากแล้วครับ อยู่บ้าลุง หลุดอีกแล้วมั้ง ตะเพียน มาแล้วครับโอ้ตะเพียนหางแดงครับตะเพียนหางแดง โอเค ไม่ใช่ขาตัวเองไปโดนเหรอลุงชาย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ปลาอยู่ นั่นแหละ
เก่งยังแบด
มาเบิ่งครับลุงชายเช้าขึ้นได้ปะ หมดปัญญาเอาขึ้นแล้วลุงชายเดี๋ยวถือไว้ก่อนเดี๋ยวเบ็ดลุงชายมาเกี่ยว ค่อยๆถือขึ้นมา ลุงชาย จะเอาขึ้นยังไงล่ะทีนี้ ดึงถอยหลังเดินค่อยๆเดิน <laughs> โอ้ยจนปัญญาเลยครับ พี่น้องครับโอ้ยบางได้ปลาก็เอาขึ้นมาได้ลุงชายมาที่นี่ เงิดบ่ ปลาใหญ่ด้วย
อย่าให้หลุดนะลุงชัย คราวนี้ไม่เอารองเท้านะ
<laughs> โอ้ นั่นแหละดึงออกมาดึงออกมาเดี๋ยวมันจะเข้าปลา
ตักมา
มา ดึงเข้ามาโอ้ อันนี้ไม่ใหญ่มากครับ <laughs> ไซส์นี้ลุงชายถนัด
ว้าว
ครับ ติดไหม ปลาใหญ่ปลาใหญ่แจ๊ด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 เอาที่ตักมาเร็ว ถ้าสายหย่อนนะปลาติด ปลาใหญ่ปลาใหญ่อู้อู้อู้ ไม่ต้องเอามาแล้ว <laughs> ปลาช็อกเกอร์ <laughs> ไหนพี่น้อง มันตกปลาไม่ได้เลยครับ อุปสรรคมาเต็มเลยครับหนู
ได้กี่ตัว
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปตกที่ใหม่ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ2 โลได้นะครับ2 โล เดี๋ยวไปย้ายที่ใหม่ โอ้แคนเอ็ด
ที่เข้าวันนี้
ไปคันอีก
ยกข้ามไปเนี่ย อยู่เปล่า ปลาอะไรอ่ะ ปลานิน
โอ
นินนินนิ้นนินนิน นิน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 จา
มาแล้วครับโอ้
นินจา
มันเพิ่งได้กิน
เออ นินจา
Wow.
วันนี้เหมือนเราจะล้างเผ่าพันธุ์ปลากันเลยทีเดียว ได้เจ๊กโตแล้วลุงชาย ได้เจ๊กโตแล้ว <laughs> ได้ปะ3 โลแล้วไป <laughs> วันนี้ไม่หมูครับเพื่อน เมื่อนี้น้ำกร่อยโอ้ยลุงเปียก วันนี้น้ำกร่อยครับผมน้ำกร่อย น้ำทะเลหนุนที่นี่น้ำจืดมันก็เลยกลายเป็นน้ำกร่อยครับ แถมกับน้ำลงอีก เหตุให้ได้ปลายากครับผม วันนี้พี่บาสได้กี่ตัวแล้วพี่บาส
สองตัวแล้วครับ
2 ตัวแล้ว
ทั้งวันนะครับ
น้องแจ๊ดได้หรือยัง
ทั้งวันนะครับ
<laughs>
ทั้งวันนะครับ เล่นสเก็ตมาเลยเว้ย
เล่นสเก็ตมา น่าจะเป็นปลานิลถ้าเล่นสเก็ต <laughs> ปลานิลมันชอบเล่นสเก็ต ใหญ่อยู่ครับจัมโบ้อยู่ครับโอเค อ้าวพันกัน อ่ะไม่ใช่ อ่ะเอามาโชว์หนะครับ ไซส์โอเคครับไซส์โบ้ครับไซส์โบ้
Wow.
แล้ว อ่ะไม่ใช่เอาขึ้นมา
ปลาเปล่า
มันไม่สู้มือ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เดี๋ยวมันติดผักตบข้างล่าง อ่ะเดินขึ้นมา
ปลาตัวอะไร
สู้อยู่สู้อยู่ ไหนล่ะ อ๋อ
ถ้าจะใหญ่วะ
เอาใหญ่ไหม ช็อกเกอร์เปล่า โอ้มาอยู่นู่นน่ะ สู้ไหม
ปลาไม่ได้ดิ้น
เออปลา นินปลานิน นั่น
มันกรอบเส้นใครมาเนี่ย
มันกรอบเบ็ดนี้เอานี่ขึ้น เกี่ยวเบ็ดขึ้นมา มาขึ้นมา ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกมาเลยทั้งเบ็ดเลยเออเดี๋ยวมันจะหลุด <laughs> มันยิ่งได้ช้าอยู่ <laughs> อ่ะโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับพี่น้องให้อีกแล้วครับ โอ้วันนี้ทำไมมัน
Wow.
ปลามันทรมานทรกรรมได้เหลือเกินตัวนี้ กว่าจะได้แต่ละตัว <laughs>
นี่คันนี้เป็นคนโยนเอง
นั่น
นู่นโยนไปนู่นเลยอ่ะ
ดวงอาทิตย์ค่อยย่อยต่ำ แต่เว้นต่ำตกดินครับพี่น้อง มื้อนี้ ผม แมนพรหมจรรย์ น้องแจ๊ดกันตนานะครับแหมสาวสวยจาก นางเอกหนังหลายๆเรื่องครับ เรื่องอย่างนี้ครับ <laughs> เรื่องอะไรบ้าง
ล่าสุด
ล่าสุดเรื่องเจ็บต้องลุยใช่ไหม
เจ็บต้องลุย เรื่องอะไรอีก
แล้ว จังไดล่ะ
จังไดล่ะเรื่องไหนอีกละครตอนนี้ละครอะไรบ้าง
ละคร เรื่องรักร้ายค่ะแล้วก็เรื่องอะไรอีกนะ เรื่องรักร้ายจำไม่ได้ว่าไปถ่ายเรื่องอะไรมาบ้าง
แล้วก็ ลุงชายรัชนนท์เจ้าของซิงเกิลเพลงประมาณ800 ล้านกว่าเพลง
เนี่ย
อะไร บ่เสื่อมโอ้เร็วๆนี้นะครับวันอาทิตย์นี้เราก็รวมตัวกันอีกรอบหนึ่งเป็นงาน MV Music Video ครับ แล้วก็เปียกแบกเป้ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องบาส DKBN นะครับ <laughs> เมื่อนี้เวลาเบิดเวลาครับผมพอกันไหมโอกาสหน้าแต่ว่าก่อนสิล่ากัน เฮาสิให้เบิ่งว่าเฮาได้ปลาหลายปานใดครับพี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันครับผม โอ้มือสั่นเลยครับพี่น้อง <laughs> หนักหลายเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งสีหน้าครับ
เบา อยู่เล่าขาว
เบิ่งมือครับหนักบ่หนักให้เบิ่งมือครับ นะครับ ปลานิ่นใส่โลประมาณ4-5 โตครับพี่น้องแล้วก็ หลายครับมื้อนี้แต่ว่ากระช่างเฮาหน่อยครับกระช่างเล็ก2 โล 4 2 โลครึ่งครับพี่น้อง2 โลครึ่งครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหลายเติบครับ โอ้ เวลาหมดเวลาครับผม พอกันไหม โอกาสหน้าว่าเฮาสิไปตกอยู่ไสก็ฝากติดตามเนาะโอกาสหน้าว่าเฮาไปตกอยู่ไสแต่ว่ามีโปรแกรมว่าสิไปตกอยู่
อยุธยา
อยุธยาบางไทรอีกแล้วครับแต่ว่าคนละจุดครับคนละจุด เฮาสิไปกัน เฮาสิเซาแพครับ <laughs> ไปนอนอยู่ในแพกันคืนนึงครับ
เราจะไปอยู่ดีกินดีกว่านี้
ตกกลางคืนว่ามันจะมีปลาหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอเบิ่งกันครับพี่น้อง
เพราะตอนนี้เราอ ยู่ข้างทาง
อ่ะสำหรับมื้อนี้เอาลุงชายมา บอกลาพี่น้องกัน สุขขีมันเสมอมันเครือแก
สุขีมันเสมอมันคือเก่า
เอา
เฮ้ย
ไปไม่เป็นแล้วทีนี้อ่ะ
บ่อยากไกลบ่อยากไกลอ่ะ
ฮะ
บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นมันมาไรครับ
เออ
บ่อยากหนีจากพี่น้องเวลานั้นมันไล่มากครับผม
มันแมนบ่
เดี๋ยวเป็นติดตกดินเหรอ
แต่เป็นติดตกดินก็เริ่มหน้าเริ่มหลังแล้วเนาะอ่ะน้องแจ๊ดลาหน่อยเร็ว
รักคนฟันดีมีอุปสรรค รักคนฟันหักอุปสรรคไม่มี
เฮ้ยมันของเขา ของเขา น้องบาสลาหน่อยครับบาสลาหน่อยลาหน่อย
บ๊ายบายบอกงี้
บายบายโอ้ยคือไงแท้อ่ะเปียกแบกเป้ครับโอ้ย
บ๊ายบาย
อ่ะพอกันไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ